ฮอดพุ่น
ไปงานเฮียนงานเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วแล้วล่ะ
บ่แม่น ไปอั่นตลาด
อืม
บ่ทันได้ฮอดไสอยู่จักมาแต่ทางใดโทรบ่ทัน
แตกสวดสวดอยู่
เอฟซี หลายเด้บ่รู้ว่าอัน
โอ้เอฟ ซีพ่อโสกับแม่กายหลายเลยครับ
จนว่าแม่ปวดหัว
เอฟซีคนติดตามหลาย
<laughs> จนปวดหัวบ่แม่
อือ
อันกินข้าวไปละค่ะ
อันโทร บ่เออเออกินแล้ว
กินแล้วว่างั้นน่ะ
อืม
อัน โทรโทรมา หลายๆสาย มีมีเบอร์หนึ่งมีเบอร์เดียว ขออันขออันนั้นแหมขอขอหมายเลขบัญชี
หมายเลข
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ทันได้ดอก
เพิ่นถือกนำ
เออ
จ้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่
ว่าถือ
เพิ่นบ่ทันได้ส่งดอก
ว่าถือว่า
อืม
ว่าถือก็สิแม่นสิแม่นวังหมื่นล่ะมึงส่งว่าถือยี่สิบคูณยี่สิบไว้
โอ้ดีใจเนาะดีใจเนาะ
แสดงว่ามีคนเขาเห็นของเราอยู่เออ
เออเดี๋ยวงวดนี้สิเน้นให้คักๆเลยพิเศษเลย
เอาคือว่าได้ยินเขาว่าได้หาตัวอยู่ดิ
เออ
เจ้าน่ะหั่นเนาะ
โอ้ข่อยได้อยู่เขาเจ้าอันขายแพงเขาเจ้าอันก็เลยเอาหาตัว
อ๋อ จ้า โอ้ยได้ส่ำนั้นมันดีแล้วล่ะดีก็บ่ได้
เออ
ดีก็บ่ได้ดีก็บ่ไทโย
เพราะว่าฝันนั่น ฝันว่าเด็กน้อยอันบ่มีหัว
ใจโยโอ้ เอาใหม่ดูแม่เอาใหม่ดู
ได้ไทโยไทโย
โอ้
แต่ว่าว่ามันสิว่า
อัน
ดีก็บ่ได้ไทโย
อัน
บัดนี้
เฮา
งวด
เอา
วันหน้าไทโยใหม่ตัว
สวัสดีค่ะ แม่กายสวัสดี
เอาสวัสดีครับแม่
ครับ
แม่
ครับ
สวัสดีจ้า
กายกับพ่อสูสวัสดีค่ะ
ครับผมชโย
เขาเจ้าอันเมิดบ่หันนี่
ไทโย งวดหน้าเอาใหม่
งวดหน้าเอาใหม่
เอ้ยอีแม่ก็บ่ได้พ่อบาทเด้
บ่ได้พ่อบาทดอก
ลืมบ่
ไปซื้อไว้อยู่ดอกซื้ออันนั้นใบลอตเตอรี่พุ่นละตั้งไปซื้ออันห้าศูนย์ศูนย์พุ่น
บ่แม่น อันเจ้าของบอก
อืม
บอกผู้อื่นแล้วเซ้ย
สวยแต่บ่ยังบ่ฮู้เรื่อง
อืม
มื้อ
เนาะ
เจ้าของ
นั้น
ฮู้ตึบ
ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของบอกเลขตัวใด
ครับ
บ่ฮู้ซ้ำ
อัน
เอ
อันบ่ซื้อจักโต
อ
บ้านพี่บ้าเนาะ
บาดนี้บัดเลขออกมายังยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของบอกเลขเขาเจ้า
ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของซื้อเลข
ไปเลยไปเปิดเบิ่งอยู่ในอันไปเปิดเบิ่งอยู่ในอันไอ้เฟซ
มัน
ไปหาเอ้ยว่า
ของเบอร์โทรกันเอา โซ่เบอร์โทรกันอันบางคนเขาสิ
อันนี้เบอร์โทรค่ะ
ฝากเงินให้ใส่เขาบ่อันนั้นเขาบ่มีเบอร์
อย่ายกขึ้นสูงๆนะ
บังไหมเนี่ย
ยกขึ้นสูงๆเออนี่แม่
อืม
แต่ว่าแห่งส่วนหลายสิมีแต่โทรมาถามมาขอ
อืมเอางวดหน้าแล้วเขาจะตามแล้วครับพ่อ
แต่ว่า แต่ว่าอะไร
อืม
พอโสบ่เคยว่าขอขึ้นจักเที่ย
เดี๋ยวเด้อบัดนี้พ่อโสอัน ศูนย์หกสี่สามสามแปดห้าหนึ่งสามเก้า
อ้าวมาอีกแล้ว โอ้ตายตายตาย
มาอยู่แล้วโทรศัพท์
รับรถพ่อโอ้ยสายไหมเลย
รับแน่ เออ แต่ว่ากันผู้ใดถามเลขอย่าฟ้าวถามเนาะ
จ้ะ
อันผู้ใดสิให้ค่ากาแฟแม่กายก็จังโทรลางเที่ยแม่เพิ่นก็รับบ่ทันไหวเนาะ
อ่ะเอาลงก่อนครับแม่ครับ
เอาเอาเข้าความฝันเฮาบัดนี้
มา
ฝันว่าจังไดก็แม่
มาอีกแล้ว อ๋อมันขึ้นอยู่แม่นอนฝันว่าผีมาข้างใส่พะนะ
อืม
โอ้โห
ผีมาข้างใส่
คางแบบไหนแม่
ข้างงุ่มงุ่มเลยบอกเลยเอิ่นพ่อใหญ่นี่เอิ่นพ่อใหญ่โส
ครับ
เท้าว่าซั่นเจ้าได้ยินเสียงผีมาข้างใส่ข่อยบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเจ้ามาฟังมึงลูกข่อยย้านแล้วเด้จังไดบัดที่นี่ว่าซั่น
อืม
เจ้าอยากผมมาจะมากอดเอาข่อยจักบาทลูกข่อยย้านว่าซั่นว่า
โอ้
พอโสแล้วมันก็มากอดทุ่มแม่ไว้
เออ
ครับ
กอดไว้
เออ
เจ้าได้ยินเสียงมันข้างใส่บ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นบ่บ่ได้ยินว่าซั่นว้าโตผีข้างใส่คนบ่ได้ยินก็สิโพดไปละเจ้าว่าซั่นดอก
อืม
ว่าก็ถามบอกพ่อใหญ่ มากอดข่อยรู้เท่าข่อยย้านย้านว่าซั่นข่อย
อืม
ข่อยนอนบ่ได้ว่าซั่น
ค่ะ
ในความฝันน่ะแม่ว่าแต่ว่า
ครับ
แม่ว่าเลขตรงหัวนี้มันสิกอดกันมาเลย
มันสิกอดกันมาแบบไหนสิมาเบิ้ลอีกบ่
กอดแบบใดล่ะแม่
มันสิมาเบิ่นอีกเด้แม่ว่ามันสิมาเก้าเก้าสี่บ่
หึ
เก้าเก้าสี่
แม่น
เก้าเก้าสี่
คิดว่าเก้าเก้าสี่บ่
บ่ กอดเป็นเก้าบ่
ปุ๊บ
กอดแม่เก้าสี่
กอด พ่อกอดแน่แน่ปุ๊บกอดไปแม่ว่าเลยมันสิมากน้ำมามันสิมา เนี่ย
แม่ตีเป็นเก้าเก้าสี่
แม่ตีเป็นเก้าเก้าสี่เด้
อ๋อเดี๋ยวเราจังค่อยมาฟังโค้งสุดท้าย
จังคอยที่เพิ่นก็ยังนั่นไก่เพิ่นตีเอาไหม
ตีช่วยกัน
ครับ
ตีซอยกันก่อนอันนี้แม่แค่เฮ็ดแปลว่าแนวทางกันซื่อ
ก่อน อืม
ความฝันนะแม่เนาะ
ๆนะความฝันเป็นแนวทางไว้ซื่อตีไว้ซื่อ
ค่ะ แม่อายุเท่าไหร่จ้ะ
แม่ห้าสิบห้าสิบเจ็ดแล้วห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเลยล่ะ
ห้าเจ็ดเต็มบ่หรือห้าหก
แม่นเต็มเปี้ยๆน่ะ
ห้าเจ็ดเนาะ
แม่น
คือว่าฝัน ว่าพ่อโสมากอด
ฝันมาบอกพ่อโสกอดว่าแม่ย่านผี
ให้ อ่า พ่อโสกอดไหมทีนี้
พ่อโสก็เลยมากอดแม่
โอ
มากอดเอาแม่
ไว้กอดแน่นตึบ
้ ครับ
กอดเป็นเก้าแม่เป็นสี่บ่แน่เด้อเนาะ
นั่นแหละ
เออ
บ่แน่เด้อพี่น้อง
แล้วแล้วผีคางแบบไหนแม่
เห็นข้างอืออือท่านเอ้า ผีหายังมาหาข้างสักคนว่าท่าน
เออ
อืม
ย่านตัวว่าท่านพ่อโสพ่อโสมาเอาข่อยนะเท้าว่าท่านเอิ้นพ่อโสพ่อโสก็เลยมามือมาซ่ามากอดแม่ไว้
ครับ
กอดจนว่าแน่นย่านไหล
อืม
ย่านนั่นว่ามันสิกอดกันมา คือ อันบ่ยังว่ามันสิกอดกันมาอีกบ่
เด็กสิกอดกัน
แม่ตีเป็นตัวไหนนะ
แม่ตีเป็นยันเก้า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 สี่
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
แม่น
แต่อายุแม่นะห้าสิบเจ็ด
อืม
เก้าเก้าสี่ตีใส่เก้าเก้าสี่
เลขสวยนะแม่เนาะ จะมาเบิ้ลอีกเหรอแม่
เก้าหกห้าเจ็ด
มันสิมาเบิ่น เรียกพ่อใหญ่นี่กอดจนแน่นน้ำขึ้นเนี่ย
บ้า
ย่านไหลบอกให้เรากอด
แล้วจริงๆแล้วกอดไหมทีนี้
ปกติเราก็บ่เคยบ่กอดดอก
ปกติก็บ่กอดบ่พ่อ
อืมบ่กอดดอก
กอดจะเป็นหยังล่ะมื้อแลงนี่
มีแต่ไกล
<laughs>
<laughs> มีแต่ไก่
อันอันนี้อันเก่าโชว์ให้เอฟซีเบิ่งแหน่จ้ะ
อันนี้อันเก่าบอก ว่าอันนี้อันเก่าเด้อค่ะเด้อ
อันเก่านะครับ
เอ่ออันนี้ก็ฝันเนาะเป็นความฝันอันเดิมของคุณแม่
จ้า
อืม
แต่ทางช่องโอปอลงสามเจ็ดเจ็ดตรงๆเลยเออ
โอ้ยช่องผมลงสามเจ็ดเจ็ดเด้อ
แม่น
อืม
ค่ะขอบเอาลงได้
เมื่อเช้านี้เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาว่าอั่น เฟซปลอมอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าโทรมาโทรไปบอกเพิ่
เพิ่นว่าอั่น
อืมเฟซปลอม
นอิหยังนี่ล่ะ
เพิ่นนั่น
หลาย
เพิ่นว่า
เพิ่นเข้ามาว่าอัน
ให้เพิ่นระวัง
ผู้ใหญ่อันไอ้ไอ้ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มแท่งแท่งน่ะ
ที่อิหยังที่ว่ามาที่มาอิหยังเนี่ยเราว่า
โอ้ของปลอมหลายแม่ของปลอมหลาย
โอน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 
นั่นล่ะเราบอกให้ฟังอยู่
โอนโอนโอนเงินมาเข้าอันอันแท่ง้นำอันโอปอก็ได้สิแท่งเท่าใดก็โอนมาโลด
โอ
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 ว่าจั่งซี้ล่ะ
้
้บ่มีเด้อค่ะเด้อ
ไม่มีนะครับผมทางช่องไม่มี
ก็เลยว่า อืมพ่อก็เลยว่าบ่มีบ่มี
ทางช่องไม่มี
ทาง
รับแทงหวย
หยังเที่ยดอก
ช่องเพิ่นบ่มีแบบนั้น
นะ
พ่อโส
ครับ
ดอกจ้า
ก็บ่ได้
ไม่มีครับ
ซั่นดอกว่า
ว่ารับ
ไม่มี
บอกเพิ่นแล้ว
รับเงินนั่น
แม่น
แม่บอกเพิ่นแล้วมื้อเช้านี้
ไอ้อัน
ให้โทรโลดเนาะ
ขูดเงินนั่นซุมอัน
เออบ่มีแบบนั้นดอกว่าซั่นดอก
ซุมที่โทรมานั่น
อืม
อืม
บัดนี้คันคันเจอจังซี่ก็คือเฟซปลอมเด้อครับ
เฟ
ปลอมครับ
มันบ่แม่นเฟซแท้เออ
ซปลอมแม่นแม่น
โทรหาแม่โดยตรงเลยดีกว่านะครับ
โทร
อย่าไปเสีย
ไม่ใช่โทร
เออ
เงินเข้ากลุ่มเด้
หาโทรหาแม่นั่นแหละเขาบอกว่าอยาก
ครับผม
อืม
ถ้าอยากได้ เอ่อถ้าอยากเอ่อได้เลขของไอ้แม่กายกับพ่อโสเนี่ย
โอ้
ทักหาแม่โดยตรงเลยครับ
ไอ้เออเขาบอกว่าจะแทงเท่าไหร่ไอ้ให้ให้โอนเงินมาเขาบอก
อืม อันนั้นอันนั้นไม่ใช่เพจปลอมอย่าไปเชื่อเนาะ
เพจปลอมนะครับ
นั่นล่ะ
เพราะว่าแม่กายนี่สิบ่มี
เยอะ
เพจสิบ่มีกลุ่มสิบ่มีเพจให้โทรอย่างเดียว
เออ
เออผู้ใดอยาก
เออเพราะว่า
ผู้ใดผู้ใด
แล้วก็เลขนี่แจกฟรีทางช่องเลยดูทาง YouTube แล้วก็แอปสีฟ้าไปเลย
เออ ผู้ใดอันผู้ใดการผู้ใดคันอยากได้เลขบัญชีก็สิเขียนขึ้นไว้ให้
แม่น
ครับ
โทรเอาโทร
เท่านั้นล่ะ
โทรหาพ่อโสเลยครับผมโทรหาเลยนะฮะ
เบอร์นี่ละนี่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 โทรเบอร์นี่เด้อระวังเพจปลอมเด้อ ฝันว่าอันพ่อกอดเบิดขึ้นติแม่
แม่นเพิ่นผีมาข้างใส่ระยานหลายเลยบอกพ่อใหญ่นี่มากอดเราก็กอดจืนว่าแน่น
อ ม
บัดนี้ก็เลยว่าเจ้าได้ยินเสียงผีข้างบ่ซั่นแม่
อืม
แต่ว่าคันคัน
ถามพ่อใหญ่
อืม
เห็นฝันเห็นคนตายอ่ะ
เราว่าบ่ข้อยบ่ได้ยินพะนะ
ครับ
ว่าคันฝันเห็นคนตายสิมีศูนย์เด้อศูนย์เก้าสี่นี่แหละ
ว่า
อืม
ครับแม่
แม่นสิมี
อืม
อืม
ศูนย์
ศูนย์อีกแล้วแม่
ศูนย์สิมา
ศูนย์เก้า
ศูนย์มันกอดมากอดกันมาเลย
ศูนย์เก้าสี่สี่สี่เก้าศูนย์นี่แหละ
มันกอดกันมาเด้
เอาด้วยไหมศูนย์เก้าสี่นี่
เดี๋ยวอัน
มันกอดกันมาเด้
ให้อันนี้ต้องหวดไว้ก่อนเดี๋ยวคอยฟังไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะให้แม่เราพิจารณาแขนแขนก่อน
เออ แม่น
เพราะว่าใกล้ๆมื้อจังสรุปไป
มัน แมนแมนครับเดี๋ยวมันจะลายตัว
มันสิว่าหลายตัวอืม
ครับ
คือเอาความฝันใหม่ให้เอฟซีไปตีเอาเอา
เออเอาความฝัน ก่อนเอาไปตีเอา
ฝันว่าผีมาค้างผีน่ะฮู้จักเขาบ่
ฝันว่าผีมาข้างใส่ วันนี้เลยย่านเลยบอกพ่อโสนี่กอดเอาพ่อโสเลยมือมากอดเอาแม่กอดไว้แน่นตึบมันเลยถามแล้วในความฝันว่าเจ้าได้ยินเสียงผีบ่ว่าซั่น
อื ม ค่ะ
แม่ถามแล้วแล้วว่าเราบ่ได้ยิน บ่ได้ยินเสียงผีข้างข้างอ้อมเฮียนนี่แหล้วนะ
อื
อืม
เจ้าย่านบ่ว่าซั่นในความฝันแม่ถามแล้วแล้วก็ว่าเราบ่ได้ยิน
ม แม่กายเลยให้พ่อโสมากอดเอา
นั่นล่ะ เลยมาเราเลยบอกให้เรามากอดย่านไหลื
อ ม
มันสิกอดกันมาบ่ งัว
แม่ก็เลยตีเป็นเก้าเก้าสี่
แม่นแม่ก็เลยตีไว้เก้าเก้าสี่
อื
โอ้โห
มตีไว้ซ้ำนี่ แ
แม่นตี
ต่องวดไว้ก่อน
ต่ว่า
ไว้ซ้ำนี่
เอฟ ซี นั่นตีตัวใดให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะเพราะว่าแม่บ่ทันได้
เอฟซี ก็นั่นก็ให้เพิ่นนั่นแม่นคอมเมนต์มาโลด เพิ่นทันได้มั่นใจเพราะปานใด
มั่นใจเพราะมันต่องวดอย่าฟ้าวเร่งเนาะ
จ้า
เอาซ้ำนี่ไปซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นใกล้ๆมื้อเพิ่นสิมีอีกเฮ็ดเลขอันน้ำมนต์หลาน เลขน้ำมนต์หลานเขาบ่
ก็มันเข้าอยู่
เข้าอยู่เดิ ห้าศูนย์เมืองเกิ่งอยู่เดิ
แม่น
ขันน้ำมนต์ก็เข้านะครับขันน้ำมนต์
อืม
นะครับ ก็คือเป็นความฝันของคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับความฝันว่าผีมาคางใส่
ผีมาข้างไทย
แม่ก็เลยกลัวให้พ่อโสมากอด
ก็เลยย้าน แม่น
อืม ตีมาแต่ว่าอายุก็สำคัญ
อืม
อายุก็น่าสนอยู่
อายุห้าหกห้าเจ็ด
อืมเออ
ครับ ครับ
มันแม่นของแม่กายเป็นตัวจริงบ่นี่แม่นตัวจริงก็คักแล้วเนาะ
ให้ระวัง อืมแม่กายดังได้ช่วงนี้เพจปลอมเสียเอาไปขึ้นหน้าจักหน่อย
ตัวจริงคักๆนะแม่เนาะ
บ่สิซื้อให้ผมว่าคุกคอดอก
ลางคนก็ว่า
นี่เด้อค่ะพี่น้องโทรหา
เอ้า สิซื้อก็คือ
ศูนย์หกสี่ สามสามแปด ห้าหนึ่งสามเก้า แม่กายโดยตรงมัน
ไปทางไหนบ่
add ไลน์ได้บ่พ่อโสนี่
ฮะ
add ไลน์ได้บ่นี่
เขาไล่บ่
แม่นอันเบอร์โทรพ่อโสนี่
เบอร์โทรพ่อโสเออเบอร์เขาไล่
มีไลน์อยู่เนาะ add ไลน์ได้เนาะ ทักหาพ่อโสเลยนะคะ
เจ้ามื้อนี้เจ้าไปขายของเจ้าก็รับผู้เดียว
คือของจริงๆ